สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะ แล้วเราอยู่ในเกม Skibidi Battle Toilet นะฮะไอโถส้วมเจ้าปัญหานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาหาไอ้เจ้าตัวนี้นะ ขอให้ได้สักตัวหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว แต่ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมีเพชรก่อนนะครับ ซึ่งเพชรก็ต้องจัดตรงนี้เลยนะฮะ ดูซิว่ามันจะเกลือให้ผมหรือเปล่านะครับ มา เก้าหมื่นสองพัน นะฮะ เริ่มเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะจังหวะนี้ อ้าว ทองมาหนึ่งตัว บึ๊บ อือตัวละมันไหนพอได้อยู่ พอได้อยู่ ไป ทองมาสองตัวครับผม เออ Clockman Clockman หนึ่งตัว บึ๊บบึ๊บบึ๊บอีกตัวนึงนะ ชึบ อือของแท้ ม่วงมาเชียว ตัวทองเมื่อกี้ใครวะ ที วี Daddy นะ ไปกันต่อ โอ้โห เกลือนะรอบนี้ ไปกันต่อ ทองมาหนึ่งตัว มาอยู่ อยากได้แทงอ่ะ อยากได้แดงอ่ะ อืมกิโตะนะ ไปกันต่อ แดงมันจะไม่มาให้กันเลยเหรอ แดงส้มมา โอ้ ที วี Daddy มาอีกแล้ว มา ดูกัน หมดนี่มันจะได้แดงให้หรือเปล่า เอ้ย แดงมาสอง เย็ดเค ตัวอะไรมันนั่น แดงมาสองตัวนะ อีกตัวหนึ่งดิ โอ้โห ของแท้ ของแท้ โลดี โลดี เออ อันนี้ได้แล้ว ได้ได้แล้ว อือหือ ได้มาสองตัวนะฮะ Titan Clockman นะ Titan Clockman แล้วก็ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งวะ แมงมุมกล้อง สองจุดศูนย์ นะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ บึ๊บ ทองมาหนึ่งตัว ข้ามไป บึ๊บ ทองมาหนึ่งตัว อยากได้แดงไททันตัวใหญ่ๆอ่ะ ไททันตัวใหญ่ได้ไหมครับ ไททันตัวใหญ่ได้ไหมครับพี่ โอ้โห ไททันตัวใหญ่ได้ไหมครับ บึ๊บ อือหืออ่า ตัวนี้ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ ที วี Woman นะครับ Daddy ก็มาแล้ว Woman ก็ตามมาแล้วนะฮะ ไปกันต่อ อือหือ เกลือ ไปกันต่อ อือหือ เกลือแล้ววะ เกลือแล้ว เริ่มเกลือแล้ว ไป ทีเพอ อือหือ ทีเพอ โอ้โห เหลืออีกสองหมื่นนะ กดรัวๆแล้วกัน มามามาของดี ของดี ตัวนี้มีชื่อว่า เจาะผู้หญิงนะ เออ สายเจาะ โอ้โห ม่วงหมด บุ๊บ อือหือ บุ๊บเอออันนี้น่าจะเป็นเจาะผู้ชายนะผมว่า เจาะตัวผู้ชายตัวที่สองนะ น่าจะสามตัวแล้วแหละผมว่ามา เออตัวนี้ได้แล้วนะโอ้โหจบละ ตอนนี้เหลือลุ้น ไอโลข้างล่างนะแดงเหลือง สองอย่างนะมาลุ้นกันถ้าพร้อมแล้วก็ Titan ที วี Man Titan Camera Speaker Man อะไรก็ได้มา โอ้โห เหลือง หมูแม่นมาทำไม โอ้โหแดงไหม Daddy อีกสี่ครั้งอีกสี่ครั้ง แดง อ่ะ โอ้โห ลูกพี่บุ๊บ หมูแม่นมาบ่อยเลยนะไป แดง ไม่แดงให้ผมเลยอ่ะอีกรอบเดียว โอ้โห มาได้อีกครั้งหนึ่ง ใครก็ได้ อ่าคือ daddy จบกัน จัดเลยจังหวะนี้โชคดีคูณหนึ่งอ่ะไม่มีค่าอะไรอ่ะ ไปดิ โอ้โห ไม่สนอะไป ไป เออ เหลือมาสองตัว ปุ๊บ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  ปุ๊บ เหลือสองตัว ปุ๊บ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 อือหือโอ้โหม่วงมาเต็มอือหือ เอาอย่าเหลืองจะมาอย่างเดียวก็ไม่ได้โอ้โห เค อ่ะ แต่ทองไม่แดงไม่มาให้ผมเลยเว้ย โอ้โหจบยอมที่ไหนเรา ไม่สนใจอ่ะ อ้าวโดนสองที่ เปิดที่เผลออ่ะ เข้มเข้ม เข้ม ปุ๊บโอ้ เราต้องการันตีจริงๆเหรอเนี่ยมันการันตีมีไหมเนี่ย โอ้ย อะฮือ อะฮือ อะฮือแดงไม่มาเลย โอ้โห อือ โอ้โหเชี่ย มาสองหมื่นนี่ผมเปิด อย่างละหนึ่งแล้วกัน <laughs> อุ้ยเหลืองมาเว้ย อุ้ยเหลืองมาอีกแล้วเว้ย แดงมาหน่อยแดงมาหน่อย โอ้ยแดงไม่มา ไม่ได้ละ โอ้เหลืองสอง โอ้โหเหลืองมาอีกแล้ว โอ้โหหมดนะฮะ เหลือ นี่ฮะโลแดงกับโลเหลือง ประมาณสิบ สิบสามครั้งนะครับ ไปไปดูกัน บึ๊บเหลืองฮะ บึ๊บเหลืองฮะ <laughs> แดงมา โอ้โหคาเมล่าสอง แดงมา ไอ้ โอ้โหไม่มาเลยเหรอวะ daddy มาทำไมเนี่ย เออ เอาเชี่ย ไอ้เชี่ย อือหือ แดงมา โอ้โหตัวเดิม ตัวเดิมมาทำไม เชี่ยตัวเดิม หมด หมดครับ หมดครับ ไอ้เชี่ยเปิดได้แล้ว ไททัน โตตัวการันตีด้วย